หมู่บ้านนะครับ และก็เป็น องค์การบริหารส่วนตำบลขนาดกลางนะครับการใช้จ่ายงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลกลันทา นะครับ ที่ผมทำหน้าที่อยู่มา ก็4 สมัยนี้ก็ถือว่า เป็นการใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์กับชุมชนพอสมควรนะครับ แล้วก็ การใช้จ่ายนี้นะครับ เงิน สะสมหรือว่าเงินสำรองเราก็ มีในลำดับต้นๆของอำเภอเมืองนะครับก็ ฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่องค์การบริหารส่วนตำบลกลันทาและของงบประมาณจาก ส่วนข้างนอกมานะครับ หรือว่าเป็นงานถ่ายโอนงานอุดหนุนตามภารกิจมากก็ ไม่ค่อยได้ใช้เงินนะครับ แต่ว่าปีนี้แหละครับที่ไม่มีสสสจคงจะใช้มาก เพราะว่า ถนนของเราก็จะเริ่มเสียหายนะครับ ก็ ต้องใช้จ่ายเงินในส่วน ซ่อมแซมถนนลาดยางที่ใช้งบประมาณมากนะครับ ก็เรียนให้ท่านนายอำเภอและก็คณะกรรมการนะครับ ที่มาเยี่ยมเยียนของกลันทาได้ รับทราบนะครับ เป็นการเบื้องต้นนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าปลัดนะครับ ชี้แจงรายละเอียด ในลำดับต่อไปขอบคุณมากครับ